เราฝันถึงอนาคตร่วมกันไว้มากมายสิทธิ เรากำลังจะเริ่มชีวิตครอบครัว เรามีความสุขด้วยกันมามากสิทธิ แต่เธอกลับทำลายทุกอย่างไป เธอทำแล้วมันได้อะไรล่ะสิทธิ รู้อะไรไหม ฉันไม่เคยเห็นใครที่มีจิตวิญญาณ งดงามได้เท่าเธอเลยสิทธิ แต่ทำไมฉันเห็นเธอทุกที่ตอนที่ฉันพยายามจะลืมเธอสิทธิ สิทธิ ทำไมเธอทำแบบนี้กับฉัน ทำไมเธอหลอกลวงฉันได้ลงคอสิทธิ
วิน ดึกดื่นป่านนี้จะไปไหนกันเนี่ย
คือว่าพ่อครับ ผมกำลังรู้สึกฟุ้งซ่านเนี่ย ก็เลยจะออกไปข้างนอกสักพักหนึ่ง
โอ้ ฟังพ่อนะ ลูกไม่ได้วิ่งหนีจากคนที่ลูกรัก แต่ลูกกำลังหนีจากปัญหาและความทุกข์ของลูกนะวิน ลูกรู้ไหม ยิ่งลูกพยายามหลีกปัญหามากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งเลวร้ายมากเท่านั้น ฉะนั้น หัดเผชิญหน้ากับปัญหาอย่าหนีไปจากมัน
ผมจะทำยังไงดีล่ะครับพ่อ
พ่อจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ลูกได้ฟังนะ มาสิ ตอนที่องค์รามย้อนกลับไปยังอโยธยาพร้อมกับสีดา ผู้คนเริ่มพูดจาเหลวไหลเกี่ยวกับพวกเขาก่อนหน้านี้ พอองค์รามรู้ถึงเรื่องนั้นเข้าเนี่ย เขาก็เกิดความสงสัยใคร่รู้ขึ้นมา องค์รามได้ต่อสู้กับทศกัณฐ์เพื่อที่จะชิงตัวสีดา แต่จากนั้นเขากลับในประเทศเธอออกจากวังไป รู้ไหมทำไม เพราะเขาไม่ได้ทำตามหัวใจของตัวเอง เขาฟังคำคนอื่น ถ้าเขาทำตามหัวใจของเขาในครั้งนั้น ทุกอย่างก็จะแตกต่างออกไป
คือพ่อพยายาม จะพูดอะไรเหรอครับ
พ่อจะบอกว่าลูกกับสิทธิไม่ใช่แค่ เป็นสามีภรรยากันแต่เป็นเพื่อนวัยเด็กกันด้วยนะ พ่อถึงได้ตกใจ กับเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากที่ได้เห็นวิดีโอนั่น แต่พ่อไม่รู้ว่าทำไม พ่อทำให้ตัวเองเชื่อไม่ได้ว่าสิทธิจะทำอะไรที่เสื่อมทรามแบบนั้นลงไปได้ เพราะอย่างนั้น ทุกคนย่อมควรได้รับโอกาสที่จะอธิบายก่อนนะวิน ฉะนั้นพ่ออยากให้ลูกไปคุยกับสิทธิตอนที่ใจเย็นลงแล้วนะ
พ่อพูดถูกนะครับ ผมจะลองไปคุยกับสิทธิดู
ไปเถอะ
ก่อนที่จะไปพูดกับเมียของลูก ช่วยฟังในสิ่งที่แม่เลี้ยงของลูกพูดหน่อยเถอะ